สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็มาบิณฑบาตแล้วครับ เอฟ ซี ก็ไปโน่นยายก็ไปครับ เอฟ ซี
นี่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 คือป่านมองข้างมองข้างเดียวนี่แหละมองข้างแยกกันเห็นไหมข้างแยกกัน
ก็ไปครับ เอฟ ซี
ไม่น่าน้ำมึงเบิ่งน้ำโอ้
อีพ่อไอ้บุ้งแต่ละขวดละคือตัวไอ้เด้น้ำน่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะ เอฟ ซี เนาะ
ไปดู
มองแล้วจนไหลทั่วที่แล้วเนาะ
ไปครับ นิมนต์อาจารย์ไปส่งให้ท่านอาจารย์นะครับ เอฟ ซี เนาะ
มาแม่มารับถุงยามติดล่ะ
<laughs>
น้ำตาลตาลโลนึงซื้อน้ำตาลเงินคือสิบ่ลงลงลงบ่บอกหรือบัดนี้
ครับ
ที่ว่าล่ะ
ครับ
ลงเจ้าสิหยุดบ่หยุดก็คือสิบ่บอกว่าสิข้านบอกไหม
ครับ
เออคิดว่าสิหยุดก็สิหยุดเลยวะเลย
<laughs>
ข้านลงก็สิบ่มาเลยนะ
ไปดูน้ำก่อนนะฮะทุกท่าน
ใช่ครับก็ท่านก็บิณฑบาตมาแล้วก็ไปส่งนะครับพี่ซีไปนี่เสียงก็โอ้
ก็ เรา เย่ เขาต่อหรือเปล่ายังหรือยัง
ยังยังไม่ต่อหรอก
รอบ่
ยังไม่ต่อ
โอ้เป็นเด็กวัดนะเป็นเด็กพระ
<laughs> อืมอย่าหยอกกันลูก
ไปช้านะ
ไปครับเดิน
ไปดูก่อนเนาะทุกท่านว่าจุดไหนนะครับ
ตามหลังไปเนาะ
แล้วก็จะใช้ข้อต่อยังไงบ้างเนาะ
ไปเดินทางนะครับพี่ซีโอ้โอ้ยน้ำนี่ไหลแรงจริง
รถเหยียบบ่
รถเหยียบแล้วครับ
รถเหยียบโอ้อยู่นี่เนาะ
เนี่ยอยู่มองข้างเดียว
ห้อยรถไถเขาเข้ามาวาดมา
เออรถเขามาไทยมา
นี่ครับ
นั่นนี่
โอ้ห้อยรถไถเตะอยู่ส่วนปามนี่ยังมองคอต่อ
ไปบ่นี่
อ่ะ
แตกแล้วก็มาทางพูดไหมอาจารย์
โอ้โหข้างบนพุ่นน่ะ
เฮ้ย
นี่ครับ เอาโอม
ว่ามันอยู่ว่างนี่นี่
นี่ครับก็
เฮ้ยนี่ก็เราทำดูก่อนนะ
นี่ก็ มันเอามาแต่ไหลเอามาแต่ถึงมันวะ
พูดละ
ไปนี่ครับอาจารย์ก็เดินตามหลังผมเนาะ ไม่ใช่ผมเดิน
เพราะว่ามันหมองแยกนี่ที่
อืม ครับ ทีนี้ก็เดินตามหลังพระอีกนะ โอ้ยหนาวเนาะอาจารย์
บ่ปานหมู่บ้าน
<laughs>
หมู่บ้านหนาวครับ
เมื่อนี้เมื่อคืนนี้บ่หนาวพออาจารย์
บ่ปานใด
ผมคือหนาวเลย
บ่ปานใดซ้ำหมู่บ้านนี่สุดๆว่า
<laughs>
สิบหกว่าซั่นโยมพ้องกัน
โอ้มันไหลลงมาจน นี้ ห้อยรถเขาเหยียบ นี่ครับ
โอ้ยมันก็เตะแล้วรถเหยียบเนาะ
รถไถซ้ำรถมอเตอร์ไซค์ซ้ำ รถไถเหยียบ
โอ้นี่บ่ออมนี่เดียวเว้ย
ครับ
ครับ
โอ้รถเหยียบเต็มๆเลย
อืมรถเหยียบครับ
รถเขาเข้าไปนี่มันบ่
ครับ
โอ้ย
เขาไปเอาปาล์ม
ก็เมื่อวานนี้
อันนี้ต้อง
เมื่อวานนี้เขาบ่ได้มาตัดปาล์ม
มองนี่มันดังฟแฟดฟแฟดอยู่แล้วนะ
ครับแมน
ครับ ต้องฝัง
แต่ว่าหำบ่แห้งกว่านี้
เดี๋ยวเราปิดวาล์วไว้ก่อน
เออๆแต่มันหำบ่แห้งกว่านี้แต่ก่อนมันฟิตแฟดฟิตแฟดอยู่แห้งไก่
ครับ อืม รอยรถ ปิกอัพเนาะ
หา ไม้มาตีคู่ไว้
ไป
ไม้มาว่างตีคู่ไว้ กัน
โอ้ ตามไม่ออกเนาะ ก็ นี่
หุ้งชุกเราหุ้งชุกเรานี่ ชุกเราบ่หุ้งนี่
<laughs> มา ไปดูกันนะครับพี่ซี ใส่บาตรพระอาจารย์เนาะ ผมก็ให้น้องก้อยใส่
น้ำไหลไว้บอกหุ้งไก่กินทันด้วย
เสียส่วนยางเนาะก็ใส่
เที่ยปวดเลยไก่กินเฟ้เลยแหละ
บาตรคนสุดท้ายเนาะ ครับ เสร็จ ใส่บาตร
โอ้
ครับ
บนดูด้วยนี่ซื้อมาคือกันแหล้ว มื้ออื่นสิบ่ลงเด้อมื้ออื่น
มาลง
นี่ครับ
แม่น เราก็บ่ บ่ได้บอกมื้อหน้าคันบ่เห็นทางก็คือว่าบ่ลงเพราะว่ามันสิหยุดหยุดคือสิหยุดก็สิหยุดนะมันสิบอก
บ่ บ่ทางบ้านเพิ่นบ่
ข้านบอกข้านบอกกันดู
บ่ทางบ้านเพิ่นบ่พร้อมดอก
ฮะ
บ่ทางแม่ออกทางบ้านเพิ่นพร้อมดอกญาติเพิ่นคล้อง ย่ำบ่ลงน่ะ
บ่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 มันมันบอกบ่ได้ดอกเพราะว่าคือสิหยุด
ก็
กัน
เดินทางต่อนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งว่าพระอาจารย์ยังอยู่ยังอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ วันนั้นท่านลงไปธุระเนาะ โอ้
หาไม้ไปว่างหาไม้ไปว่างคู่ไว้จังซี่
อยู่สูงขึ้นไป ครับ
กันไอ้ท่อน
คือเก่านะครับ
ฮะ
คือเก่าแล้วครับ มันวางไว้จั่งใดได้ก็มีนะครับ ก็ไปส่งท่านเนาะ ท่านก็กำลังฉันข้าวอยู่นะครับ เริ่มจะถ่ายคลิปเนาะ ก็ถึงแล้วนะครับซีถึงที่ตรงที่ท่านฉันข้าวก็ ผมก็นี่กลับบ้านก่อนนะครับซี อยู่ใกล้ๆนี่ครับ ประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตร เดินมานะครับพี่ซีก็ วันพรุ่งนี้เนาะ ท่านคงจะไม่ได้ลงมาเนาะ เพราะว่า วันนี้ก็ ท่านบอกให้แล้วนะครับที่ไม่ได้ลงมา วันพรุ่งนี้ ก็ไม่ได้ลงมาเนาะ ไม่แน่นะครับ อาจจะหยุด นาน ประมาณสักห้าหกวันหรือว่า เป็นอย่างไรเนาะ ถ้าเห็นก็ ว่าลงไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ลงมาเนาะ เอาครับก็ คลิปนี้ก็ นี่ ผมก็กลับบ้านเนาะโน่นอาจารย์อยู่โน่นตรงโน้นเนาะฉันก็เสร็จก็ ท่านยังอยู่นะครับ เอฟ ซี มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่า เมื่อวานนี้ผมไม่ได้มาส่ง ท่านเนาะให้ช่างพงเนาะมาส่ง เพราะว่าผมขึ้นเขาเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนาะ ก็เลยไม่ได้มาส่งเนาะ ให้ช่างพงมาส่งแทน นี่ครับ บ้าน ทางกลับบ้านก็ ทางเช่นเดิม ก็ไปครับลุ้นกัน วันพรุ่งนี้จะพระอาจารย์จะลงหรือไม่ลงก็รอดูคลิปเนาะ วันนี้อ้าวผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ